สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามีประเด็นร้อนส่งตรงจากงานประเพณีวิ่งควายชลบุรี ที่ล่าสุดคนทะลักทั้งเมืองครับ
สวัสดีค่ะ และไม่ใช่แค่คนที่ไปงานเท่านั้นนะคะ ที่แตกตื่น เพราะมีโพสต์จากเพจยักษ์ใหญ่ ผู้ติดตามราว 1.4 ล้าน ที่ทนกระแสความแรงไม่ไหว ต้องรีบอัปเดตทันทีหลังเห็นเวทีของน้องต้นข้าว เดี๋ยววันนี้เราจะเล่าให้ฟังแบบครบทุกมุมมองเลยค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าตุลาคม ถือเป็นเดือนพีคของงานเทศกาลในหลายจังหวัด โดยเฉพาะที่ชลบุรีในงานวิ่งควายปีนี้ ทั้งเครื่องเล่นซุ้มร้านค้า เวทีพิเศษ แน่นเอียดแทบทุกตารางนิ้วครับ
ใช่ค่ะ ทั้งคนในจังหวัดและนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ แห่กันเข้ามาจนบางจุดถึงกับเดินยากเป็นช่วงๆ ซึ่งยืนยันความคึกคักของปีนี้ได้อย่างดี และแน่นอนค่ะ ศิลปินที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนได้มากคนหนึ่งก็คือ น้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ
และไม่ใช่แค่งานวิ่งควายงานเดียวนะครับ ตลอดเดือนตุลาคมนี้ ตารางคิวงานของน้องต้นข้าวแน่นมากครับ เรารวบรวมมาให้แฟนๆ ได้ชมกันตรงนี้เลยครับ
1 ตุลาคม คอนเสิร์ตหนึ่งเสียงล้านใจ เขื่อนวชิระลงกรณ์กาญจนบุรี 3 ตุลาคม ประเพณีวิ่งควาย สนามวิ่งควาย อำเภอเมืองชลบุรี 4 ตุลาคม คอนเสิร์ตการกุศล ตลาดเช็คอินเก่า สาย 13 อำเภอพัฒนานิคม ระยอง 6 ตุลาคม งานออกพรรษา วัดโคกบำรุงราษฎร์อำเภอดำเนินสะดวก ราชบุรี 7 ตุลาคม งานแข่งเรือยาววัดป่าโมก ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อำเภอป่าโมก อ่างทอง
12 ตุลาคม งานอายุวัฒนมงคลเจ้าอาวาส วัดหนองพังตรุ อำเภอท่าม่วง กาญจนบุรี 13 ตุลาคม เทศกาลอาหาร ตลาดสีเมือง อำเภอเมือง ราชบุรี 17 ตุลาคม งานรำลึกพระปิยมหาราช โรงเรียนบ้านโคกตูม อำเภอเมือง ลพบุรี 18 ตุลาคม งานฉลองกฐิน วัดพังตรุ อำเภอพนมทวน กาญจนบุรี 19 ตุลาคม งานทอดกฐิน วัดด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย กาญจนบุรี 19 ตุลาคม เทศกาลอาหารและบอลลูน ถนนช้างใจดี อำเภอเมือง นครนายก
22 ตุลาคม วัดกวางทอง อำเภอบางระกำ พิษณุโลก 23 ตุลาคม ฉลองครบรอบ 22 ปี ห้างวีสแควร์ นครสวรรค์ 23 ตุลาคม งานประจำปี วัดดงพลับ อำเภอตาคลี นครสวรรค์ 28 ตุลาคม งานใหญ่วัดบางน้ำเค็ม อำเภอบางสะพานน้อย ประจวบคีรีขันธ์
นี่คือคิวงานทั้งหมดของน้องในเดือนตุลาคมนะคะ กาญจนบุรี ระยอง ราชบุรี อ่างทอง ลพบุรี นครนายก พิษณุโลก นครสวรรค์ และล่าสุดที่บางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์ เรียกได้ว่าเดินสายมอบความสุขให้แฟนๆ ทั่วประเทศเลยค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับ คิวนานอาจมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อความแน่นอน โปรดตรวจสอบที่เพจทางการของต้นข้าวสุปรียาก่อนเดินทางครับ
กลับมาที่ประเด็นร้อนของเรา ในคืนงานวิ่งควายที่ผ่านมา เกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้น ทำไมถึงขั้นเพจใหญ่ต้องรีบโพสต์ทันที บ่าวโจ้สรุปให้หน่อยค่ะ
จุดที่ทำให้แตกตื่นทั้งฟีด ก็คือเพจดัง ผู้ติดตามกว่า 1.4 ล้าน โพสต์ภาพบรรยากาศหน้าเวทีของน้องต้นข้าว พร้อมแคปชั่น ชื่นชมกระแสคนมหาศาลที่รอชมการแสดง โพสต์ดังกล่าวไวรัลทันทีครับ
นี่ตอกย้ำชัดเจนว่า ความนิยมของน้องต้นข้าวไม่ได้อยู่แค่โลกออนไลน์ ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คืออิทธิพลบนพื้นดินจริง ที่พิสูจน์ได้ด้วยสายตาค่ะ
หลังจบงาน น้องต้นข้าวก็โพสต์ขอบคุณแฟน ๆ ทันที โทนข้อความอบอุ่น นอบน้อม ภาพประกอบก็สะท้อนตัวตนที่ไม่ลืมกำพืช และนี่แหละครับคือเสน่ห์ที่ทำให้ใคร ๆ ก็ยิ่งรักเธอ
จากภาพหน้างานยังเห็นปรากฏการณ์ไม่มีทางเดิน บริเวณหน้าเวที คนอัดแน่นจนแทบขยับไม่ได้ เป็นภาพที่น่าประทับใจ แต่ก็แอบน่าห่วงเล็กน้อย ฝากข้อเสนอเชิงบวกถึงผู้จัดปีหน้า เพิ่มทางเดินหรือกันโซน เพื่อความปลอดภัยและประสบการณ์รับชมที่ดีที่สุดค่ะ
สรุปข่าวสั้นๆ วันนี้ครับ ตุลาคมคือ high season ชลบุรี คนมหาศาลจริง กระแสน้องต้นข้าว แรงจนเพจใหญ่ 1.4 ล้านโพสต์ทันที น้องโพสต์ขอบคุณด้วยความอ่อนน้อม และปรากฏการณ์คนล้นหน้าเวที คือเครื่องยืนยันว่า เธอคือแม่เหล็กงานชุมชนตัวจริงครับ
และทั้งหมดนี้สอดคล้องกับบทเรียนที่เราเคยพูดค่ะ พรสวรรค์คือเมล็ดพันธุ์ แต่คนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงหรือชุมชน คือดิน น้ำ และแสงแดด เมื่อชุมชนกับศิลปินจับมือกัน ความฝันไม่ต้องวิ่งเดียวดายค่ะ
เสียงเล็กจะดังไกล ถ้าร้องซ้ำบนความจริง น้องต้นข้าว พิสูจน์แล้วว่าการยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้องและจริงใจซ้ำๆ จะสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุดครับ
หลายคนมองว่าต้นข้าวอาจเป็นตัวแทนซอฟต์พาวเวอร์ลูกทุ่งรุ่นใหม่ เพราะนอกจากเสียงที่มีเสน่ห์แล้ว เธอยังมีเรื่องราวที่จริงใจ และทัศนคติที่ไม่อยากแข่งขันทำร้ายใคร อนาคตเราอาจจะได้เห็นเธอบนเวทีใหญ่ระดับเอเชีย หรือระดับโลกค่ะ
สิ่งที่ต้องจับตาคือการรักษาหัวใจเดิมไว้ ความกตัญญู ความอ่อนน้อม และวินัย ควบคู่ไปกับการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง นี่แหละครับ คือพลังที่จะพาเธอไปได้ไกลอย่างยั่งยืน
ภาพที่เห็นคือทางมันมี และเธอกำลังเดินอยู่บนเส้นทางนั้นจริง ๆ จาก Silver Play Button ในวันนี้ สู่คอนเสิร์ตใหญ่ อัลบั้มแรก หรือเวทีนานาชาติในวันหน้า และพวกเราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันเธอไปสู่จุดนั้นได้ค่ะ
และนี่คือภารกิจสำคัญที่พลังของพวกเราทุกคนจะสร้างประวัติศาสตร์ครั้งต่อไปครับ ช่อง YouTube ต้นข้าวสุปริยา Official ตอนนี้มีผู้ติดตามราว 96,000 sub เหลืออีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นก็จะแตะ 100,000 Subscribe และคว้า Silver Play Button มาครองได้สำเร็จครับ
โล่สีเงินไม่ใช่แค่เหรียญรางวัลนะคะ แต่มันคือเครื่องยืนยันว่า เสียงเล็กๆ ของเด็กหญิงที่เคยเปิดหมวกริมถนน ได้ก้าวขึ้นสู่เวทีโลกออนไลน์อย่างสง่างามแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมาช่วยกันทำภารกิจนี้ให้สำเร็จกันค่ะ
หยิบมือถือขึ้นมา เข้า YouTube ค้นหาต้นข้าวสุปริยา Official แล้วกด Subscribe ให้ปุ่มสีแดงเปลี่ยนเป็นสีเทา เราไปร่วมฉลองวันรับโล่เงิน และเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่มาจากความรักของพวกเราทุกคนด้วยกันครับ
เพราะนี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของต้นข้าว แต่มันคือกำลังใจจากพวกเราทุกคนที่เชื่อในพลังของความฝันค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวโจดีไซน์ไลฟ์เพื่ออัปเดตข่าว คิวงาน และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ทุกวันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ